สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Engineer Design นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในส่วนของคำสั่ง Counter นะครับ โดยหลักการทำงานคร่าวๆนะครับ ก็คือประมาณว่าหากเรากด I 0.0 นะครับ บิตที่ 0 ไบต์ที่ 0 นะครับจำนวนนี่นะครับ ถ้าเราอ่านจากวงจรนะครับจำนวน 3 ครั้ง ก็จะทำให้ output ทำงานครับ แล้วพอ output ทำงาน หากเรากด I 0.3 ให้มันเป็น NC นะครับ วงจร Q 0.1 นะครับ ก็จะทำงาน หลักการทำงาน Counter ก็คือเหมือนเอามา apply ใช้ในเรื่องของการนับจำนวนคนเข้าร่วมงานครับ อย่างเช่น เมื่อมีคนผ่านไป 10 คนไฟจะเปิด หรือว่าเมื่อมีคนผ่านไป 5 คนไฟจะปิด หลักการทำงานของ Counter ก็มีใช้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการเขียน PLC กันว่า จริงๆแล้วมันเขียนยังไง แล้วมันสามารถทำงานได้จริงไหมครับ เดี๋ยวลองไปเปิดกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ แล้วก็ create new project ครับ เราก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยครับผมจะตั้งเป็น PLC 2 นะครับ แล้วก็เลือกที่อยู่ได้เลยครับ ตรงนี้ครับ path คือที่อยู่ของงานเรานะครับ กด create ไปครับ รอสักครู่นะครับ ต่อไปนะครับเราก็ทำการกด Open the Project นะครับ หรือ Project View ครับ กดได้เลย จากนั้นนะครับเรากด Add New Device ครับ ก็คือทำการเลือก CPU เหมือนในคลิปที่ผ่านมาครับเราก็เลือกได้เลย ครับผม ผมเลือกเป็นตัวเดิมนะครับ ตัวนี้ครับ ครับ ถ้าท่านใดดูคลิปก่อนๆก็จะพอทราบเรื่องของ step ขั้นตอนนี้ผมก็อาจจะไปไวนิดนึงในเรื่องของการเปิดโปรแกรมการเข้าใช้โปรแกรมครับในคลิปนี้ผมก็อาจจะยังไม่ได้ตั้งชื่อแท็กเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปที่ program block ได้เลยครับตรงนี้นะครับ แล้วกด main ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นนะครับ ขออนุญาตดูโปรแกรมดู PLC นิดนึง หากท่านใดที่สามารถแคปหน้าจอได้ก็แคปไว้นะครับ หรือว่าสามารถเก็บแบบวงจรไฟฟ้านี้ไว้ดูได้นะครับ ก็ทำการใส่ได้เลยครับ หรือว่าจริงๆแล้วมันมีคีย์ลัดอยู่นะครับ อย่างเช่น F Shift F2 Shift F3 อะไรเงี้ย เราสามารถกดคีย์ลัดได้ ถ้าหากไม่อยากลากลงมานะครับเราก็ลากลงมา ให้มันเหมือนวงจรที่ตามแผนที่ต่อไปครับโอเค ขอไปเราคลิกซ้าย delete ได้เลยนะครับ มันสามารถ delete ได้ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ Counter up ก็คือเมื่อหลักการทำงานนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า CTU ก็คือ Counter up ก็คือเมื่อมีคนเข้าครบ 3 คนเนี่ย output ก็จะทำงาน แต่ถ้ามันจะมี Counter down อีกนะครับ ก็คือเมื่อคนเข้าครบ 3 คนไฟจะดับอะไรประมาณนี้ครับ หลักการมันจะมี 2 อย่างให้เราเลือกใช้ แต่ในที่นี้ผมจะสอน add counter นะครับ โดยมากดตรงนี้ครับ จากนั้นเราก็ทำการคลิก drop down ตรง counter นี้ออกมา มันจะมี counter up counter down เนี่ยครับ CTD แล้วก็กดซ้ายค้างนะครับ แล้วก็ลากมาวางตรงนี้ได้เลย จากนั้น CTU ก็จะเข้ามา แล้วก็ดึงลงมาได้เลยครับ อันนี้เรากด มันก็จะขึ้นอย่างนี้แล้วกด auto ครับ auto ไปครับ ขอไป แล้วก็เราจะได้หน้าตาอย่างนี้ออกมาครับ แล้วเราก็เลือก output จากนั้นนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงขา R ครับ ขา R นี่เสมือนขา output เราคลิกซ้ายนะครับ แล้วเราก็สามารถดึง input มาได้เลยครับ นี่ครับ นี่มาต่อขา R ตรงนี้ครับ โอเค เราจะได้ลักษณะนี้ แล้วเราก็ set condition ตามโจทย์ครับ อันนี้ก็เป็นเลข3โอเค จากนั้นนะครับ เราก็ทำการเลือก NO มาวางตามวงจรให้ครบครับ โดย NO ตัวแรกก็จะเป็น R output lamp ครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น NC แล้วก็ output โอเค จากนั้นเรามาใส่ชื่อครับ ตรงนี้เรารู้ว่ามันชื่อว่าเปอร์เซ็นต์ i 0.0 หรือว่าใครจะตั้งเป็น start ก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ i 0.1 อันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ q 0.1 0.0 ครับขออภัยเปอร์เซ็นต์ q 0.0 output lamp ขออภัยตรงนี้มันจะไม่ใช่ output lamp นะครับ มันจะเป็นเหมือนปุ่มเอาไว้รีเซ็ตเวลาสมมติว่ามันทำงานครบ 3 ครั้งแล้วเนี่ย เราอยากจะรีเซ็ตการทำงานมันก็คือ เฮ้ย เริ่มนับใหม่ดิ เรากดตรงนี้ได้เลยครับ อันนี้ก็คือปุ่มรีเซ็ตผมจะตั้งเป็นขา i แล้วกันครับ input เปอร์เซ็นต์ i 0.2 ก็คือเป็นปุ่มรีเซ็ตแล้วก็อันนี้ก็จะตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ q 0.0 ครับ เพราะว่าเป็น output lamp อันนี้ก็ใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ q ขออภัยเปอร์เซ็นต์ i 0.3 เพราะมันเป็นขา input มา เอาไว้กดสวิตช์แล้วก็อันนี้ก็จะกลายเป็นเปอร์เซ็นต์ q 0.1 ครับ ถ้าตามวงจรนะครับเปอร์เซ็นต์ i 0.3 อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ q 0.2 กดผิดครับขออภัย เราคลิกซ้ายแล้ว delete ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็น %i 0.3 โอเคจากนั้นเรากดคลิกตรงซ้ายตรงไหนก็ได้ครับที่ว่างๆ อันนี้กลายเป็น %q 0.2 โอเคครับ นี่ก็จะได้หน้าตาวงจรออกมาแล้ว ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการ compile ดูครับ แล้วก็ start simulation เหมือนขั้นตอนครั้งที่แล้วครับ Start sim ได้เลยครับ เราก็รอสักครู่ให้โปรแกรมมันรันออกมานะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าโปรแกรม PLC ค่อนข้างหนักครับผมฉะนั้นเรากดโหลดได้เลย เราก็กด Start Module ครับ เพื่อให้วงจรมันรันครบครับ ครับ จากนั้นกด มอนิเตอร์ดูวงจรนิดนึง แล้วกดตรงนี้ได้ครับ เพื่อทำการ Simulation วงจรดูนะครับ ตอนนี้วงจรมีสถานะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ output ตัวที่ 2 จะทำงาน ครับ วงจรก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าเราไปลองดูในเรื่องของการเซตกันครับ กดตรงนี้ครับ Start ได้เลยครับ แล้วก็เคลียร์ได้เลย รอสักครู่นะครับ มันจะต้องมีการรอนิดนึง เพราะว่าโปรแกรมมันหนักพอสมควรครับ ขออนุญาตอธิบายหลักการทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือหลักการทำงานก็คือหากเรากด tag 1นะครับ ให้เป็นอันนี้คือมันเป็น NO ก็คือปกติเปิดใช่ไหมครับ NO หากเราทำการกด NO เนี่ยให้กลายเป็น NC หรือว่ามีการ input เข้าไปปุ๊บ 3 ครั้งนะครับ 1 2 3 ก็จะทำให้ Counter นะครับทำงานโดยไปสั่งให้ tag 3ทำงานนะครับ จากนั้น tag 3ทำงานมันก็จะมารันอยู่ตรงนี้ แต่มันจะติด tag 5เราก็กด tag 5ให้เป็น NC นะครับ เพื่อทำให้ output tag 6เนี่ยทำงาน แต่ว่าพอ tag 6ทำงานเนี่ย ก็จะมาดูอีกทีว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้า output 6ทำงานนะครับ tag 6ทำงานตรง tag 7ตรงนี้ก็จะหยุดทำงาน เพราะว่าขาตรงนี้มันต่อกันอยู่เห็นไหมครับ นี่กับ tag 5กับ tag 5นี้มันต่อกันอยู่ ครับ มาแล้วครับ เราก็ลองดูได้เลยครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นกดโหลดครับ นี่ครับก็จะได้วงจรออกมา แต่ว่าได้ลักษณะของแท็กออกมา แต่ว่าเราลองดูนะครับ โดยเวลากดนะครับ เราต้องทำงี้ เราจะกดแท็ก1นะครับแท็ก1อยู่ตรงนี้ นี่นะครับแท็ก1เรากด 1 ครั้งนะครับ แล้วเราก็มาที่โปรแกรม อันนี้คือมันทำงานครั้งที่ 1 กดปิดแล้วกดเปิดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็คือมันทำงานครั้งที่ 2 มันยังไม่ไปเห็นไหมครับ สายตรงนี้ไม่ไป อ่ะลองกดอีกครั้งดู นี่สายมันจะไปแล้วเห็นไหมครับ จากนั้นมันก็จะมา run ติดอยู่ตรงนี้ จากนั้นถ้าเรากดแท็ก5เนี่ย output Q 0.1 ก็จะทำงาน นี่นะครับ เดี๋ยวเรากดแท็ก5ดูนะครับ ลองกดแท็ก5ดู อันนี้คือแท็ก5นะครับ นี่พอเรากดแท็ก5 output ตัวนี้จะทำงาน อันนี้ก็จะหยุดทำงานครับผม หรือว่าเราจะลองรีเซ็ตก็ได้ครับ กดแท็ก4เดี๋ยวลองกดแท็ก4ดูครับ มันก็จะหยุดการทำงานทั้งหมดเลยเห็นไหมครับอันนี้เอานิดนึง นี่ครับ มันก็จะหยุดการทำงานหมดเลยเห็นไหมครับ วงจรก็จะหยุดทำงานหมดเลย อันนี้เป็นปุ่มรีเซ็ตเอาไว้เริ่มนับหนึ่งใหม่ครับ ครับ ในคลิปนี้หลักๆก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนของถ้าหากท่านใดมีคำถามนะครับ ก็สามารถทักมาได้ที่ Facebook ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ งั้นก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ